สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูแจ๋วนะคะ หรือคุณครูสุภาพร กับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราคุณครูจะมาพบกับนักเรียนเป็นครั้งล่าสุดหรือสุดท้าย เพราะว่าต่อไปเราจะพบตัวจริงกันแล้วนะคะ คราวหน้ามีออนไลน์ของคุณครูลุงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ของคุณครูครั้งนี้พบกันออนไลน์ครั้งสุดท้ายแล้วมาพบตัวจริงกันนะคะในต้นเดือนหน้านะคะ วันนี้ เมื่อมาพบกันแล้วนะคะ เราก็จะเขียนตามคำบอกนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องรักษาป่านะคะ เป็นบทอาขยานบทหลักนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เขียนตามคำบอก เตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ ตั้งใจเขียนนะคะ อีกหน่อยเราก็จะมาเจอกันแล้ว คุณครูก็อยากพบเด็กๆนะคะ เด็กๆก็น่าจะอยากมาโรงเรียนแล้ว คิดถึงเพื่อนๆนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง พร้อมไหมเอ่ยคุณครูไปเร็วนะคะเพราะว่า เด็กๆเตรียมความพร้อมกันอยู่แล้วเนาะ คำที่หนึ่ง คำว่า ยินดีนะคะเด็กๆยินดี คำที่สอง เดี๋ยวจะไปเร็วเด็กๆจะตื่นเต้นคุณครูไปเร็วนะคะคำที่หนึ่งยินดีนะคะ คำที่สอง เยอะแยะนะคะ เยอะแยะ สระเอะกับสระเอะก็จะยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆก็จะเขียนไม่ผิดนะคะ ต่อไป คำที่สามคำว่า รดน้ำ รดน้ำ เวลาเรารดน้ำต้นไม้นะคะแบบนี้ คำที่สี่ รองเท้า รองเท้า คำที่ห้านะคะ ร้องไห้ ร้องไห้ เด็กๆสังเกตสระไอให้ดีนะคะร้องไห้นี่จะเป็นสระไอไม้มาลัยหรือไม้ม้วนนะคะเด็กๆสังเกตให้ดีๆนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยเฉลยเลยนะคะเด็กๆตรวจเลยคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่ายินดี ยินดี คำที่สอง เยอะแยะนะคะถ้าใครเขียนถูกก็เก่งนะคะเพราะว่าเป็นคำยากอยู่ ต่อไป รดน้ำ ก็จะอาจจะมีผิดบ้างเพราะว่า รถที่เราใช้เป็นยานพาหนะกับคำว่ารดน้ำสะกดต่างกันนะคะถ้าเป็น รถที่เป็นยานพาหนะก็จะเป็นถอถุงสะกดนะคะอันนี้เป็นดอเด็กนะคะ ต่อไป รองเท้าเด็กๆไม่ค่อยผิดนะคะคำนี้ร้องไห้นะคะสังเกตสระไอนะคะ ออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันแล้วก็ความหมายก็ไม่เหมือนกันคำว่าร้องไห้ต้องเป็นสระไอไม้มาลายนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเป็นการให้สิ่งของแก่ผู้อื่นเนี่ยเป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีผิดกันบ้างนะคะสระไอไม้มาลายไม้ม้วน จดจำไว้นะคะร้องไห้ต้องเป็นสระไอไม้มาลายนะคะ ก่อนที่จะไป อ่านนะคะคุณครูจะให้นักเรียน ฟังบทอาขยานก่อนนะคะ รักษาป่า เด็กๆฟังแล้วก็ ดูตามไปด้วยนะคะดูภาพตามแล้วก็อ่านตามไปด้วย
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่2รักษาป่า นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี คนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวทองฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธารผู้คน ไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่ามารักษา ป่าไม้ ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน
เด็กๆฟังไปแล้วนะคะ บทอาขยานเป็นทำนองเสนาะนะคะทำนองเสนาะนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของภาษาไทยเรานะคะเด็กๆนะคะ รักษาป่าทีนี้คุณครูจะมาพานักเรียนนะคะ อ่าน นะคะอ่านบททำนองเสนาะนี้นะคะ เรามาอ่านทีละวรรคนะคะ ทำนองเสนาะนี้นะคะเป็นการนำคำที่คล้องจองกันนะคะมาเขียนมาแต่งเป็นทำนองเสนาะซึ่งคำคล้องจองเราก็เคยเรียนกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะคำที่มีสระเดียวกันคำที่มีตัวสะกดเดียวกันนะคะคำที่คล้องจองกัน ถ้ามีทั้งสระและตัวสะกดก็ต้องมีทั้งสระและตัวสะกดเหมือนกันแต่ถ้าคำที่มีสระอย่างเดียวไม่มีตัวสะกดก็ต้องเลือกคำที่มีสระเดียวกัน จำได้ไหมเอ่ยคุณครูสอนไปแล้วนะคะคุณครูยังจำได้ วันนี้มาดูมาอ่านนะคะ ทำนองเสนาะนะคะ รักษาป่า เริ่มต้นเลยนะคะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยนะคะ เด็กๆก็อ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ขอโทษ บินล่องลอยเป็นสุขสี บินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน อันนี้เป็นการอ่านนะคะ เพื่อให้เด็กๆจะได้เนื้อนะคะ ได้ ข้อความนะคะ จดจำได้ เวลาไปฝึกท่องจะได้ท่องได้นะคะ แต่การฝึกท่องนักเรียนอาจจะเปิดวิดีโอ ทำนองเสนาะฟังซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งก็ได้นะคะ เด็กๆอันนี้คุณครูพาอ่านรอบเดียว เด็กๆสามารถไปอ่านได้ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ต่อไป เดี๋ยว เราไปดู แบบฝึกกันต่อว่า คุณครูจะให้นักเรียนทำอะไรนะคะ แบบฝึกวันนี้นะคะ ลากเส้นโยงคำคล้องจองจากบทอาขยาน แล้วเขียนคำคล้องจองลงในช่องว่างนะคะ ก่อนอื่นต้องโยงก่อนว่าคำใดคล้องจองกับคำใดนะคะ ตัวอย่างเช่นบรรทัดที่1นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี เขาก็จะดูว่าโยงคำว่าน้อยนะคะสระอแล้วมียอยักษ์สะกดเห็นไหมนะคะวรรณยุกต์ไม่เกี่ยววรรณพยัญชนะต้นก็ไม่เกี่ยวนะคะไม่ต้องไปยึดสระแล้วก็ตัวสะกดแค่นั้นพออันนี้คำว่าน้อย โยงมาหาคำว่า ลอยนะคะ แล้วก็นำมาเขียนเอาคำว่าน้อยมาเขียน นำคำว่าลอยมาเขียน ทีนี้มาดูบรรทัดต่อไปเด็กๆดูนะคะ มีป่าพาสุขใจ คำว่าใจนะคะจะคล้องจองกับคำว่าอะไรเอ่ย มีต้นไม้มีลำธาร เด็กๆว่าคำว่าใจ ในวรรคแรกเนี่ยนะคะมาคล้องจองกับวรรคหลังในคำใด สระเดียวกัน นะคะ คำว่าใจเป็นสระไอเราก็มาดูด้านหลังว่าคำไหนผสมด้วยสระไอก็คำว่าไม้ใช่ไหมคะถึงแม้จะเป็นสระไอไม้มาลายหรือสระไอไม้ม้วนก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆออกเสียงไอเหมือนกัน เราก็โยงนะคะโยงไว้พอโยงเสร็จแล้วนำคำมาเขียนด้านล่าง ก็นำคำว่าใจมาเขียนไว้ แล้วก็นำคำว่าไม้ มาเขียนไว้นะคะ ต่อไป อากาศไร้พิษสารนะคะอากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คำว่าสารในวรรคแรกนะคะนี่เรียกว่าหนึ่งวรรควรรคแรกมาดูว่า ต่อมาสัตว์ชื่นบานคำว่าสารสระอานะคะเราก็มาดู วรรคหลังว่า บานสระอาเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็โยงคำว่าสารกับคำว่าบาน แล้วก็นำคำว่าสารมาเขียนไว้ แล้วก็นำคำว่าบานมาเขียนไว้ เด็กๆพอจำได้ไหมคะเกี่ยวกับคำคล้องจองที่เลยเคยเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาทบทวนโดยนำบทอาขยานมาลองหาคำคล้องจองดูนะคะ ข้อที่3คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทยนะคะคำว่าป่าคล้องจองกับคำว่า อะไรเอ่ย คำว่าสานะคะสระเดียวกันไม่มีตัวสะกดก็ต้องไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ หลักคำคล้องจองนะคะ วรรณยุกต์ไม่ต้องไม่เกี่ยวนะคะไม่เอกไม่โทไม่เป็นไร คำว่าป่ามาแล้วก็เอาคำว่าสามาเขียนลงไปนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่4 สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทนคำว่าสิ้นใจคำว่าใจคล้องจองกับคำว่า อะไรเอ่ย คำว่าใหม่ใช่ไหมคะ คำว่าใจคล้องจองกับคำว่าใหม่ นักเรียนก็นำคำว่าใจมาเขียนลงไป แล้วก็นำคำว่าใหม่ มาเขียนลงไปแบบนี้ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ทั้งบทอาขยานด้วยแล้วก็ทบทวนเรื่องคำคล้องจองด้วยนะคะ ภาษาไทยเรานะคะมีคำคล้องจองมาเขียนเป็นบทอาขยานนะคะได้นะคะ บทอาขยานหรือมาอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ เกิดความไพเราะนะคะ ของประเทศอื่นเขาไม่มีนะคะ ของประเทศไทยเป็นอะไรที่ ไพเราะนะคะ ต่างชาติเข้ามาฟังแล้วเขาก็ ชมนะคะว่าของเราเนี่ย สามารถนำคำที่คล้องจองมาเขียนกันแล้ว เป็นทำนองเสนาะได้ไพเราะมากเลยนะคะ ก็เราก็จงภูมิใจในภาษาไทยของเราด้วยนะคะ อันนี้คุณครูมาทบทวนเฉยๆนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องบทอาขยานเป็นหลักนะคะ แล้วก็มาทบทวน เรื่องคำคล้องจองสำหรับงานวันนี้นะคะคุณครูก็ มอบหมายงานแค่ให้นักเรียนไปคัดบทอาขยานนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะคะ เด็กๆไปคัดอาขยาน รักษาป่าในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ คุณครูไม่ได้จดหน้ามาเลยนะคะ เด็กๆลองดูคุณครูลืมไปนิดนึงว่าอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คุณครูวิจะช่วยเปิดดูให้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เด็กๆมีไหมนะ หน้าเท่าไหร่นะ หน้า 63 นะคะ เด็กๆ วรรณคดีลำนำนะคะ ไม่ใช่เล่มทักษะภาษา เด็กๆเปิดในวรรณคดีลำนำหนู คุณครูวิพิมพ์ให้หน่อยแล้วเด็กๆจะได้ไปเปิดย้อนได้ พิมพ์หน้าให้หน่อย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ครูวิจะพิมพ์ให้นะคะว่าอยู่หน้าที่ 63 วรรณคดีลำนำ เด็กๆรอสักครู่นะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำ หน้า 63 นะคะ เด็กๆ คัดสวยๆนะคะ จะมาพบกันแล้ว จะมาเจอกันแล้ว จะได้เอามาอวดคุณครูนะคะ ตั้งใจคัดสวยๆนะคะ วันนี้ พบกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่าคราวหน้าพบครูลุงนะคะ แต่ครูแจ๋วพบกันวันนี้ ในออนไลน์นะคะ ครั้งสุดท้ายแล้ว ไว้มาพบตัวจริงกันนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ เด็กๆ